สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง ชาติภพ เบื้องหน้ากำเนิดและเบื้องหลังความตาย Many Lives Many Masters ผลงานของ ดอกเตอร์ ไบรอัน แอล ไวส์ อี พี ที่ สอง และแล้วช่วงเวลาแห่งความลี้ลับชวนให้พิศวงระหว่างการรักษาด้วยการใช้จิตวิทยาเป็นเวลา สิบแปด เดือนก็ได้ผ่านพ้นไป ระหว่างนี้แคทเธอรีนแวะเวียนมาพบผมทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งถึงสองครั้ง เธอเป็นคนไข้ที่ให้ความร่วมมือดีมาก มาบัดนี้เธอกลับคืนมาเป็นคนที่กล้าแสดงออกอย่างเปิดเผย เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง และอาการสิ้นหวังในชีวิตที่เคยมีอยู่ก็ค่อยๆทุเลาลง ในเวลานั้นเราสนทนาซักถามกันอย่างลงลึกถึงเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด และความฝันของเธอ รูปแบบของพฤติกรรมแบบย้ำคิดย้ำทำในบางเรื่องบางประการ นำพาเธอไปสู่ความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆ ได้กระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้น เธอจำรายละเอียดสำคัญสำคัญได้มากขึ้น เช่นว่า พ่อของเธอมีอาชีพเป็นกะลาสีเรือ มักจะไม่อยู่บ้านเมื่อดื่มเหล้าเมายาก็จะลงไม้ลงมือทุบตีแม่ของเธอ เธอเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสจวต ซึ่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนั้นได้แจ่มชัดยิ่งขึ้น ทั้งยังสามารถบรรยายและแสดงออกซึ่งความรู้สึกโกรธแค้นได้อย่างเหมาะสม ผมมีความรู้สึกว่าขณะนี้อาการของเธอควรที่จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแล้ว โดยปกตินั้นหากคนไข้ทั่วๆไปสามารถจำเรื่องราวของความทุกข์ที่ผ่านพบประสบมาในอดีตได้แล้ว ก็จะช่วยให้เกิดความกระจ่างแจ้งในเรื่องราวเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น ด้วยว่าเขาสามารถมองดูโลกด้วยสายตาที่กว้างไกลกว่าแต่ก่อน ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลดีต่อการรักษาเป็นอย่างยิ่ง แต่แคทเธอรีนหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เธอยังคงได้รับความทุกข์ทรมานจากความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ฝันร้ายที่เหมือนจริงยังคงเกิดขึ้นแก่เธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอยังคงหวาดกลัวความมืด กลัวน้ำ กลัวการถูกผูกรัด ทั้งยังคงนอนหลับหลับตื่นตื่นดังเช่นที่เคยเป็นมา ซึ่งทำให้การพักผ่อนไม่พอเพียง เธอเริ่มมีอาการใจสั่น ผวา และยังไม่ยินยอมที่จะรับประทานยาเพราะกลัวว่ายาจะติดคอ ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมาพบกับกำแพงอันมหึมา ขวางกั้นเอาไว้ ซึ่งไม่ว่าจะพยายามด้วยวิธีใด ก็ยังคงไม่อาจปีนป่าย ข้ามความสูงตระหง่านของมันไปได้ แต่ในขณะที่ความรู้สึกพ่ายแพ้กำลังมาเยือนตัวเองอยู่นั้น ผมกลับยิ่งบังเกิดความมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่ลดละ ผมจะต้องช่วยเหลือแคทเธอรีนให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรื่องราวแปลกประหลาดเรื่องใหม่ปรากฏขึ้นอีกในเวลาต่อมา นั่นก็คือ ถึงแม้ว่าเธอจะเกรงกลัวการนั่งเครื่องบินมาก ทุกครั้งที่โดยสารเครื่องบิน เธอจะต้องดื่มเหล้าเข้าไปนับหลายแก้ว เพื่อบ่มสร้างความรู้สึกมั่นใจให้กับตัวเองเสมอ แต่ในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เธอยังยอมบินร่วมไปกับสจวตเพื่อเข้าร่วมงานประชุมทางการแพทย์ที่ชิคาโกด้วยกัน และเมื่อไปถึงที่นั่น เธอก็รบเร้าอย่างหนักที่จะให้สจวตเป็นเพื่อนพาเธอไปชมนิทรรศการอันเกี่ยวกับอารยธรรมของอียิปต์โบราณ ซึ่งจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง แคทเธอรีนมีความสนใจในวัตถุโบราณของชาวอียิปต์และข้าวของเครื่องแต่งกายของคนในสมัยโบราณมานานนักหนาแล้ว เธอไม่ใช่นักวิชาการและไม่เคยศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในยุคสมัยนั้นมาก่อน แต่บรรดาวัตถุโบราณต่างๆเหล่านั้น กลับทำให้เธอเกิดความรู้สึกคุ้นเคยขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด ขณะที่มัคคุเทศก์เริ่มเล่าอธิบายถึงความเป็นมาของโบราณวัตถุแต่ละชิ้นที่นำมาจัดแสดง พลันเธอพบว่าตัวเองนั้นสามารถแก้ไขการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดของมัคคุเทศก์ผู้นั้นได้อย่างถูกต้อง มัคคุเทศก์เกิดอาการงงงวยเป็นอย่างมาก แคทเธอรีนเองก็ตกตะลึงจนกระทั่งพูดอะไรไม่ออกเช่นเดียวกัน ทำไมเธอถึงรู้ความเป็นมาของเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะเหตุใดเธอจึงยืนยันอย่างหนักแน่นในความรู้สึกว่าสิ่งที่เธอกล่าวออกไปนั้นเป็นความจริง และยังแสดงความไม่เห็นด้วยกับผู้ซึ่งกำลังทำการอธิบายท่ามกลางสาธารณชนที่อยู่ร่วมกันณที่แห่งนั้น บางทีข้อมูลต่างๆเหล่านั้นก็คือการหวนคืนกลับมาของความทรงจำในวัยเด็กที่เคยลบเลือนจางหายไปแล้วก็อาจเป็นได้ หลังจากเดินทางกลับจากชิคาโกคราวนั้น เธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผมฟัง สองสามเดือนก่อนหน้านั้น ผมเคยเสนอวิธีการรักษาด้วยการสะกดจิตกับเธอแล้ว แต่เธอกลัวและปฏิเสธมาโดยตลอด แต่มาบัดนี้ ประสบการณ์ที่เธอได้จากการไปชมงานนิทรรศการอารยธรรมอียิปต์โบราณ ทำให้เธอเปลี่ยนใจ และยอมรับการรักษาด้วยวิธีการดังกล่าว การสะกดจิตเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คนไข้สามารถจำเรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งคนไข้ผู้นั้นลืมเลือนไปแล้วได้ โดยเนื้อแท้แล้ว ตัววิธีการสะกดจิตนั้นก็หาได้มีความลึกลับพิสดารแต่ประการใดไม่ มันเป็นเพียงลักษณะของการเพ่งความสนใจมุ่งไปสู่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเอง ภายใต้การควบคุมและชี้นำโดยแพทย์ผู้ทำการรักษา สรีระของคนไข้จะค่อยๆผ่อนคลายลงอย่างช้าๆ และทำให้เกิดสมาธิมุ่งลงสู่จุดจุดเดียว ผมเองได้ใช้วิธีการสะกดจิตกับคนไข้มาเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย คนแล้ว และพบว่ามันเป็นวิธีการที่ได้ผลดีมากต่อการลดอาการวิตกกังวล หวาดกลัว และแก้ไขพฤติกรรมของความเคยชินที่ไม่ดีต่างๆให้หมดสิ้นไป ทั้งยังช่วยให้คนไข้สามารถหาสาเหตุที่มาของความบีบคั้นต่างๆได้อีกด้วย มีบางครั้ง ผมสามารถทำให้คนไข้เดินทางย้อนเวลา เพื่อกลับไปในสมัยที่เขามีอายุ สองสาม ขวบได้สำเร็จ สามารถเรียกความทรงจำในสิ่งซึ่งลืมเลือนไปนานแล้วให้กลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่สิ่งเหล่านั้นก็คือประสบการณ์ซึ่งได้ทำให้ชีวิตในปัจจุบันของพวกเขาต้องตกอยู่ในความมืดมนนั่นเอง ผมจึงเชื่อเหลือเกินว่าวิธีสะกดจิตจะสามารถช่วยแคทเธอรีนได้ ผมให้เธอนอนหนุนหมอนใบเล็กๆบนโต๊ะโซฟาขนาดยาว หลับตากึ่งปิดกึ่งเปิด และต้องการให้เธอรวบรวมสมาธิ จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออก การหายใจออกแต่ละครั้งให้พยายามปลดปล่อยความรู้สึกวิตกกังวล ที่เก็บทับถมไว้เป็นเวลานานเหล่านั้นออกมาด้วย ส่วนการสูดลมหายใจเข้าในแต่ละครั้ง ก็ให้ผ่อนคลายตัวเองลงเล็กน้อย หลังจากทำไปได้สักพัก ผมจะให้เธอเริ่มจินตนาการว่ากล้ามเนื้อและส่วนต่างๆของร่างกายของตัวเธอเองนั้นกำลังผ่อนคลายลงอย่างช้าๆ โดยเริ่มจากกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าลงไปที่คาง จากนั้นค่อยๆขยับเลื่อนลงไปบริเวณลำคอ แขนและฝ่ามือ ถัดมาก็เป็นกล้ามเนื้อบริเวณหลัง กระเพาะอาหาร ไปจนกระทั่งถึงน่องเท้าของเธอ เธอจะรู้สึกว่าทุกๆส่วนของร่างกายนั้น ค่อยๆดิ่งจมลงไปในโต๊ะโซฟาทีละน้อยทีละน้อย ถัดจากนั้น ผมจะให้เธอจินตนาการว่ามีแสงสว่างปรากฏขึ้นภายในกายของเธอ โดยแรกเริ่มนั้นให้กำหนดตำแหน่งไว้บนศีรษะ จากนั้นแสงสว่างจะค่อยๆแผ่กำจายออกไปทั่วทั้งเรือนร่าง ทำให้กล้ามเนื้อ เส้นประสาท และอวัยวะทุกๆส่วนที่กล่าวมานั้นเกิดความคลายตัว ทั่วทุกส่วนของร่างกายกำลังเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและสงบลง เธอจะรู้สึกง่วงและสงบนิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดแสงสว่างที่กำหนดขึ้นนั้นจะปรากฏขึ้นทั่วทั่วทุกอนูของร่างกายโดยการชักจูงของผม ผมจะค่อยๆนับถอยหลัง โดยการนับในแต่ละครั้งจะทำให้เธอผ่อนคลายตัวเองลงตามไปด้วย และค่อยๆขยับเข้าไปใกล้กับภาวะของการนอนหลับมากขึ้นเรื่อยๆ เธอดึงเอาความสนใจเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นมารวมไว้ที่เสียงพูดของผม โดยขจัดเสียงรบกวนอื่นๆที่ดังภายนอกออกไปได้ เมื่อนับถอยหลังไปจนกระทั่งถึงหนึ่ง เธอจะจมดิ่งเข้าสู่ภาวะของการสะกดจิตที่กระทำอย่างถูกต้องและเหมาะสมนั้นได้ กระบวนการนับตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ครู่ต่อมา ผมจะให้เธอนึกย้อนกลับไปในอดีตเพื่อรำลึกถึงเรื่องราวในวัยเด็ก โดยในขณะที่ต้องประคองตัวเองในภาวะของการถูกสะกดจิตอยู่นั้น เธอจะสามารถได้ยินสิ่งที่ผมพูดและตอบคำถามต่างๆได้ด้วย เธอจำประสบการณ์ความน่ากลัวที่ได้รับจากคลินิกรักษาฟันเมื่อตอนที่เธออายุหกขวบได้ ทั้งยังสามารถจะเล่าบรรยายต่อไปได้ถึงเหตุการณ์เมื่อตอนที่เธออายุได้ห้าขวบ ซึ่งเธอถูกคนคนหนึ่งผลักตกลงไปในสระว่ายน้ำ เธอจำได้ว่ากำลังสำลักน้ำเข้าไปและไออยู่ตลอดเวลา พอเล่าถึงตอนนี้ เธอก็ได้ไอและมีอาการสำลักน้ำขึ้นมาจริงๆต่อหน้าผม ผมบอกเธอว่าบัดนี้เรื่องราวทั้งหลายได้ปิดฉากลงแล้ว และเธอก็ไม่ได้อยู่ในน้ำอีกต่อไป อาการไอของเธอจึงสงบลง การหายใจกลับคืนสู่สภาวะปกติ ภายใต้ภวังค์เดิมที่กำลังถูกสะกดจิตอยู่ เมื่อตอนอายุสามขวบได้เกิดเรื่องราวที่เลวร้ายสำหรับชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้ แคทเธอรีนจำได้ว่าค่ำคืนในวันหนึ่ง ผู้เป็นพ่อได้ผลักประตูเข้าไปในห้องนอนของเธอ ในขณะที่ทั้งเนื้อทั้งตัวของเขามีกลิ่นเหล้าเหม็นคละคลุ้ง เธอเองยังได้กลิ่นของมันติดอยู่ที่จมูก พ่อได้ลูบคลำเธอไปมากระทั่งถึงอวัยวะที่อยู่เบื้องล่าง เธอตกใจเป็นอันมากและรู้สึกอยากจะร้องไห้ แต่พ่อเอาฝ่ามือทั้งใหญ่ทั้งหนาอุดปากของเธอเอาไว้ ทำให้เธออึดอัดหายใจไม่ออก และแม้เวลาจะผ่านไปแล้วถึง ยี่สิบห้า ปี แคทเธอรีนคนไข้ซึ่งปัจจุบันกำลังนอนหลับอยู่บนเก้าอี้ ในคลินิกของผมก็เริ่มร่ำไห้และสะอึกสะอื้น เนื่องจากความทรงจำอันเลวร้ายนี้ ผมรู้สึกว่าเราได้ค้นพบประตูทางเข้าที่ถูกต้องแล้ว เป็นประตูที่จะนำตรงสู่จุดหมายปลายทางได้ ผมมั่นใจเหลือเกินว่า นับแต่นี้ไปอาการป่วยของเธอจะต้องฟื้นคืนกลับมาดีดังเดิมได้ ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ผมกระซิบเบาๆกับเธอว่า เรื่องราวต่างๆได้ยุติลงแล้ว และในขณะนี้ตัวเธอก็ไม่ได้อยู่ในห้องนอนห้องนั้น แต่กำลังหลับพักผ่อนอยู่อย่างสงบ อาการสะอื้นจึงสงบลง ผมสะกดจิตนำเธอกลับเดินทางมาสู่กันในปัจจุบัน หลังจากฟื้นคืนสติสัมปชัญญะให้กับเธอแล้ว ผมให้เธอพยายามนึกทบทวนถึงเรื่องที่เธอได้เล่าให้ฟัง ขณะที่เธอกำลังได้รับการสะกดจิตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เพื่อใช้เวลาที่เหลือต่อจากนั้น ถือโอกาสถกกันถึงความทรงจำที่เกี่ยวกับพ่อของเธอ ผมพยายามชี้แนะ ช่วยเธอเข้าใจและยอมรับกับข้อมูลใหม่นี้ ทำให้เธอเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างตัวเธอกับพ่อได้มากขึ้น เข้าใจถึงปฏิกิริยาของผู้ที่เป็นพ่อที่ทำตัวห่างเหินกับเธอ รวมทั้งมูลเหตุของความรู้สึกหวาดกลัวที่เธอมีต่อเขา ขณะกำลังเดินออกจากคลินิกของผม เธอยังคงมีอาการสั่นระริกอยู่ ซึ่งผมก็รู้ว่าการรับรู้ใหม่ที่เธอเพิ่งจะทราบนี้เป็นสิ่งคุ้มค่าเมื่อแลกกับอาการไม่สบายที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคู่ชั่วยาม นับจากละครในความทรงจำที่เจ็บปวดของแคทเธอรีนได้ถูกเปิดเผย ผมก็เชื่อว่าการได้รำลึกและรับรู้เหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวบางเหตุการณ์ อย่างน้อยที่สุดก็อาจทำให้เธอได้เข้าใจอดีตของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ผมมองข้ามและถึงกับลืมไปเลยเรื่องที่เกี่ยวกับวัตถุโบราณอียิปต์ซึ่งอาจเกี่ยวพันกับวัยเด็กของเธอ และจะสามารถทำให้เธอมีอาการดีขึ้นได้ในที่สุด แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ เธอกลับมารายงานว่าอาการของเธอไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นมาเลยแม้สักเล็กน้อย ทำให้ผมรู้สึกอึ้งไปในทันใด ผมไม่เข้าใจว่าปัญหาของเธออยู่ที่ขั้นตอนใดของชีวิตกันแน่ หรือว่าจะมีมูลเหตุที่เกิดขึ้นช่วงก่อนเวลาอายุสามขวบ ขณะนี้เราได้ค้นพบแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้เธอเกิดความรู้สึกกลัวน้ำ กลัวความมืด และกลัวการสำลักนั้นคืออะไร แต่เหตุใดอาการผิดปกติ รวมทั้งอาการหวาดกลัวที่ไม่อาจควบคุมไว้ได้นั้น ยังคงวนเวียนมารบกวนเธออยู่เนืองๆ อาการฝันร้ายยังคงติดตามหลอกหลอนเหมือนเช่นที่เป็นมา เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมจึงตัดสินใจจะให้เธอย้อนความทรงจำกลับไปอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้ ผมจะให้เธอรำลึกย้อนอดีตลึกขึ้นยิ่งกว่าครั้งแรกที่ได้ไปถึง ระหว่างการสะกดจิตนั้น แคทเธอรีนละเมียดละไมกับคำพูดคำจา และกล่าวอย่างเนิบช้า ด้วยเหตุนี้ ผมจึงสามารถจดบันทึกคำพูดแต่ละคำได้อย่างละเอียดละออ ผมค่อยๆสะกดให้แคทเธอรีนรำลึกย้อนอดีต กลับไปในตอนที่เธออายุได้สองขวบ อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลานั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีเรื่องราวสลักสำคัญอะไรเป็นที่น่าสังเกต ผมจึงออกคำสั่งกำชับเธออย่างชัดเจนว่า จงกลับไปในห้วงเวลาที่คุณเริ่มมีอาการป่วย สิ่งที่ผมได้รับรู้ในเวลาต่อจากนั้น เป็นสิ่งซึ่งผมไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจกับมันมาก่อนเลยด้วยความสัตย์จริง ฉันเห็นบันไดสีขาวที่ทอดไปสู่สิ่งก่อสร้างหลังหนึ่ง มันเป็นสิ่งก่อสร้างสีขาวหลังมหึมาที่มีเสาค้ำ ปราศจากระเบียงประตู ฉันอยู่ในชุดคลุมยาว มันเป็นชุดคลุมตัวใหญ่ เนื้อผ้าหยาบ ฉันไว้ผมยาวสีทอง และรวบถักเป็นเปียไว้เบื้องหลัง ผมเริ่มรู้สึกงงและสับสน ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผมถามเธอว่าในเวลานั้นเธออายุเท่าไหร่ และมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร ฉันชื่ออารอนดา อายุสิบแปดปี ฉันมองเห็นตลาดที่อยู่หน้าสิ่งก่อสร้าง มีตะกร้าจำนวนมากมาย ทุกคนเดินเอาตะกร้าพาดไว้ที่ไหล่ พวกเราอาศัยอยู่ในหุบเขา ที่นี่ไม่มีน้ำ เวลาในขณะนั้นคือก่อนคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม พื้นที่โดยรอบเป็นผืนดินซึ่งแห้งแตกระแหง และเป็นทรายเสียส่วนใหญ่ อากาศร้อนมาก มีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อ ไม่มีแม่น้ำ น้ำจะไหลมาจากบนภูเขา หลังจากที่เธอได้เล่าถึงลักษณะภูมิประเทศและรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกเป็นจำนวนมาก ผมต้องการให้เธอเดินหน้าไปอีกสัก สองสาม ปี ซึ่งเธอจะมีอายุมากขึ้นกว่าเมื่อสักครู่ แล้วขอให้เธอเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เธอมองเห็น สองข้างทางของถนนที่ปูพื้นด้วยหิน มีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด ฉันเห็นกองไฟที่ใช้สำหรับหุงต้มอาหาร ผมของฉันเป็นสีทอง ฉันสวมชุดคลุมยาวเนื้อผ้าหยาบสีน้ำตาล สวมรองเท้าสานโปร่ง ฉันอายุ ยี่สิบห้า ปี มีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าคริสตรา เธอก็คือราเชล ราเชลเป็นหลานสาว ซึ่งเธอสนิทสนมเป็นพิเศษตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว อากาศร้อนมาก ผมตกตะลึงจนกระทั่งพูดอะไรไม่ออก เริ่มรู้สึกว่าจะเสียดท้องลึกๆขึ้นมาทีละนิด อุณหภูมิภายในห้องเริ่มลดต่ำลง สิ่งที่เธอบรรยายให้ฟังทั้งหมด ขณะนี้ถูกสะกดจิต ล้วนเป็นสิ่งที่เธอมั่นใจในความถูกต้อง โดยไม่เกิดความลังเลเลยแม้แต่น้อย ชื่อเสียงเรียงนาม วันเดือนปี เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และต้นไม้ต่างถูกบรรยายอย่างมีชีวิตชีวาทุกสิ่งไป เรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันแน่ ลูกสาวของเธอในเวลานั้น เหตุใดจึงกลายมาเป็นหลานสาวคนปัจจุบันของเธอได้ ผมรู้สึกสับสนมากขึ้นทุกที ผมเคยเห็นคนไข้มานับพันๆราย อีกทั้งเคยรักษาโดยการใช้วิธีสะกดจิตมาก็นับครั้งไม่ถ้วน แต่กลับไม่เคยพบจินตนาการที่ชัดเจนขนาดนี้มาก่อนเลย ผมสะกดเธอให้รำลึกไปถึงช่วงเวลาขณะที่ใกล้จะตาย ผมไม่มั่นใจนักว่าควรจะนำผู้ซึ่งอยู่ในจินตนาการหรือความทรงจำเช่นนี้อย่างไร ก็ได้แต่พยายามค้นหาต้นตอที่ทำให้เกิดอาการหวาดกลัว คิดว่าเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในขณะที่คนคนหนึ่งกำลังจะตาย คงจะมีอิทธิพลบีบคั้น จนประทับอยู่ในความทรงจำได้นาน และจากคำบอกเล่าของเธอในเวลาต่อมาทำให้ทราบว่าหมู่บ้านที่เธออาศัยอยู่ได้ถูกอุทกภัย และคลื่นมหึมาซัดกระหน่ำอย่างแรง คลื่นลูกมหึมาโค่นต้นไม้ล้มระเนระนาด ไม่มีทางที่จะหลบหนีออกมาได้เลย อากาศช่างหนาวเย็น ในน้ำก็หนาวเย็นเหลือเกิน ฉันจะต้องช่วยชีวิตลูกของฉันให้จงได้ แต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่กอดเขาไว้แนบอก และแล้ว ตัวฉันก็ค่อยๆจมดิ่ง ลึกลงไปเรื่อยๆ และเริ่มสำลักน้ำ ฉันหายใจไม่ออก และไม่สามารถจะกลืนเอาน้ำรสเค็มจัดนั้นเข้าไปได้อีกต่อไปแล้ว ลูกได้ถูกพัดหายไปจากอ้อมแขนของฉัน แคทเธอรีนหายใจติดๆขัดๆ และฉับพลันนั้นเอง ร่างของเธอเหมือนกับถูกปลดปล่อย ให้คลายจากความรัดรึงนานับประการ การหายใจเปลี่ยนกลับไปเป็นลึกๆช้าๆ และเข้าสู่สภาวะสงบ ฉันมองเห็นเมฆ ลูกอยู่ข้างกายฉัน ยังมีคนอื่นๆที่อยู่ร่วมหมู่บ้านเดียวกันอีก ฉันเห็นพี่ชายของฉันด้วย เธอหยุดชะงักไปชั่วขณะ ชีวิตในชาตินี้ของเธอปิดฉากลงแล้ว เธอยังคงหลับอยู่ภายใต้อำนาจแห่งการสะกดจิต ส่วนตัวผมได้แต่อึ้ง ทึ่ง ตะลึงพลึงเพลิด อดีตชาติ การเวียนว่ายตายเกิด ประสบการณ์จากข้างเตียงคนป่วยนี้เองกำลังบอกผมเช่นนั้น เธอไม่ได้ละเมอเพ้อพก หรือกำลังแต่งนิทานหลอกเด็ก ความคิดและอากัปกิริยาในขณะที่แจกแจงรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบ แตกต่างกันเป็นคนละคนกับลักษณะของแคทเธอรีนในยามปกติ ทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับกระบวนการรักษาทางจิตวิทยา ที่บันทึกอยู่ในหัวสมองของผม กำลังทบทวนออกมาเป็นฉากๆ แต่ล้วนไม่สามารถนำมาใช้อธิบายสภาพจิต และโครงสร้างบุคลิกภาพของเธอในกรณีนี้อย่างสมเหตุสมผลได้เลย หรือจะเป็นโรคจิตฟั่นเฟือน แต่ก็ไม่เคยพบว่าเธอมีอาการของความผิดพลาด หรือสับสนทางความจำมาก่อนเลย ทั้งไม่เคยพบว่าเธอมีอาการประสาทหลอน หรือจิตหลอนมาก่อนเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น เธอหาใช่คนที่หมกตัวให้จมอยู่กับโลกของความคิดเพ้อฝันตามลำพัง หรือจะเป็นคนที่ไม่ยอมก้าวออกมาสัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริงเลยก็หาไม่ บุคลิกภาพของเธอไม่ได้ซับซ้อนหรือสับสน โลกนี้มีแคทเธอรีนคนนี้คนเดียวเท่านั้น ซึ่งเธอก็เข้าใจในประเด็นนี้อย่างแจ่มชัด เธอไม่ใช่คนที่หน่ายโลกหรือต่อต้านสังคม เธอไม่ใช่นักแสดง ไม่ได้ใช้ยาประเภทกล่อมประสาท สุรายาเมาก็ดื่มน้อย จนแทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้ดื่มเสียด้วยซ้ำ รวมความแล้วไม่มีอาการป่วยทางจิต หรือประสาทอื่นใดที่สามารถจะนำมาใช้เป็นเหตุผลในการอธิบายประสบการณ์อันน่าพิศวงและคนตื่นเต้น จากการสะกดจิตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ได้เลย ถ้าเช่นนั้น ความทรงจำเหล่านี้ผุดมาจากที่ใดกันเล่า ผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกเรื่องราวแห่งการเวียนว่ายตายเกิด และการระลึกชาติซึ่งเป็นเรื่องที่ตัวเองมีความรู้เพียงน้อยนิด พุ่งเข้าชนอย่างเต็มเป่า ผมพยายามบอกกับตัวเองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน สติปัญญาและระบบเหตุผลที่ได้รับการสั่งสมมาจากการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ ยอมทำให้ไม่อาจยอมรับความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แต่เรื่องเหล่านี้มีจริง มิหนำซ้ำยังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาของผมอีกด้วย ผมจนปัญญาที่จะอธิบาย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความมีอยู่จริง ที่ตัวเองกำลังสัมผัสและมองเห็นอยู่ตามตาได้ เล่าต่อไปสิ ผมพูด แม้จะรู้สึกกลัวๆอยู่ แต่ก็มีความอยากรู้อยากเห็นอย่างรุนแรง คุณยังจำอะไรได้อีกบ้าง เธอยังจำเหตุการณ์บางอย่างในอีกสองชาติที่รำลึกได้ ฉันสวมกระโปรง ซึ่งทอจากใยฝ้ายสีดำ ผมสีเทาบนศีรษะก็มัดไว้โดยใช้แถบฝ้ายชนิดเดียวกัน เวลาในขณะนั้น ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ฉันเป็นคนสเปน อายุ ห้าสิบหก ปี มีชื่อว่าลุยซา ตอนนี้ฉันกำลังเต้นรำ คนอื่นๆก็กำลังเต้นรำอยู่เช่นเดียวกัน เธอหยุดไปพักใหญ่ๆ ฉันล้มป่วยลง เป็นไข้ มีอาการหนาวสั่น คนอีกเป็นจำนวนมากก็ล้มป่วย จวนจะตายแล้ว หมอไม่รู้เลยว่าสาเหตุของโรคนั้นมาจากน้ำ ผมบอกให้เธอเล่าลึกไปข้างหน้าอีก ฉันกลับมามีอาการแข็งแรงดีแล้ว แต่ยังรู้สึกปวดศีรษะ ศีรษะและดวงตายังไม่ได้กลับคืนสู่สภาพดีอย่างเก่า มีคนเสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนมาก ในการรำลึกถึงอีกชาติเธอบอกว่าเธอเกิดเป็นหญิงงามเมือง ด้วยความรู้สึกอับอาย จึงจ้ำจ้ำอึ้งอึ้ง ไม่กล้าที่จะเอ่ยเล่าเรื่องราวใดออกมาให้ใครทราบ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า แม้ในขณะที่ถูกสะกดจิตอยู่ แต่แคทเธอรีนก็ยังสามารถประเมินคุณค่าของข้อมูล ซึ่งเธอเป็นผู้เปิดเผยให้ผมทราบได้ เนื่องจากแคทเธอรีนเคยจำหลานสาวของเธอได้ในชาติหนึ่ง ซึ่งรำลึกได้ ฉะนั้นผมจึงอดที่จะถามเธอไม่ได้ว่าผมเองก็มีตัวตนที่เกี่ยวข้องอยู่กับเธอในชาตินั้นด้วยหรือไม่ และหากเป็นเช่นนั้นจริง ผมก็ยิ่งอยากจะรู้ต่อไปอีกว่าผมรับบทเป็นอะไรในยามนั้น แคทเธอรีนตอบคำถามของผมโดยทันทีทันควัน ต่างกับเมื่อครู่ซึ่งเธอต้องใช้เวลานานมากในการตอบแต่ละคำถาม คุณเป็นคุณครูของฉัน นั่งอยู่ที่ริมระเบียงหน้าต่าง คุณสอนความรู้ที่มีอยู่ในตำรา คุณชรามากแล้ว ผมสีดอกเลา สวมชุดคลุมคลิปทองสีขาว ชื่อของคุณคือไดโอจีนิส คุณสอนพวกเราเรื่องเครื่องหมายสามเหลี่ยม คุณเป็นผู้มีสติปัญญาสูงส่ง แต่ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณสอน เวลาในขณะนั้นคือ ปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนคริสต์มาส นั่นคือเวลาก่อนยุคสมัยของไดโอจีนิส นักปรัชญาผู้มีชื่อเสียงของสำนักคิด อายุถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีโดยประมาณ อย่างไรก็ตาม ชื่อนี้เป็นชื่อที่นิยมใช้กันทั่วไปในหมู่ชาวกรีกมานานแล้ว การสะกดจิตรำลึกชาติครั้งแรกในที่สุดก็สิ้นสุดลง แต่หลังจากนั้นต่อมายังมีข้อมูลจากการรำลึกความหลังที่น่าตื่นเต้นตามมาอีกมากมายนัก หลังจากแคทเธอรีนกลับไปได้ไม่กี่วัน ผมใช้เวลาหมดไปกับการครุ่นคิดถึงคำพูดระหว่างถูกสะกดจิตของเธอ ผมถนัดกับการใช้ความคิดสังเกตจับข้อมูล แม้กระทั่งสิ่งที่อาจจะละเอียดอ่อน ซึ่งแฝงเร้นอยู่ในปรากฏการณ์ปกติ ก็ยังยากที่จะหนีพ้นไปจากการวิเคราะห์ของผมได้ จึงไม่ต้องพูดถึงความประหลาดเด่นชัดในกรณีของแคทเธอรีน ซึ่งน่าจะทำให้ผมเข้าใจได้ง่าย นอกจากนี้ เรื่องชีวิตเบื้องหลังความตาย การเวียนว่ายตายเกิด และชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเชื่อมาก่อน ตรรกะแห่งความคิดบอกผมว่า ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เธอเพ้อฝันไปเอง เพราะผมเองก็ไม่อาจประจักษ์ในสิ่ง และทัศนคติที่เธอได้เห็น ได้รู้สึก ในขณะที่ถูกสะกดอยู่ แต่ผมก็เกิดความคิดแบบใหม่ขึ้นมา จะเปิดใจให้กว้างขึ้นกว่าเดิม เพราะวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั้นก็เริ่มต้นด้วยการสำรวจข้อมูล จึงเป็นไปได้เช่นกันว่า การรำลึกชาติของเธออาจจะไม่ใช่เพียงความคิดเพ้อฝัน หรือการจินตนาการฝันเฟื่อง สรรพสิ่งซึ่งตาเนื้อและประสาทสัมผัสทางความรู้สึกของเรารับรู้ไปไม่ถึงก็อาจจะมีอยู่จริงได้ การเปิดความคิดให้กว้างจะสามารถทำให้ข้อมูลแปลกใหม่เพิ่มขึ้น ความวิตกอีกเรื่องหนึ่งของผมก็คือ แคทเธอรีนจะปฏิเสธและไม่ยินยอมรับการรักษาด้วยการสะกดจิตต่อไปอีกไหม ผมตัดสินใจพักการโทรศัพท์ติดต่อกับเธอไประยะเวลาหนึ่ง ปล่อยให้เธอได้มีโอกาสพักผ่อน และขบคิดเกี่ยวกับประสบการณ์การรำลึกเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ตั้งใจปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ค่อยว่ากันใหม่เมื่อถึงสัปดาห์หน้า จบบทที่สอง อย่าลืมกด Subscribe เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ